เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลย เราจะลบคลิปออกให้ครับ ช่อง YP สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆท่านผู้ชมได้เลือกกันอีกแล้วนะครับ ราคานี้ก็ถูกกว่าหน้าเต็นท์อีกเช่นเคยครับ Honda Accord G6 นะครับ เป็นโฉมงูเห่าครับ เกียร์ออโต้เปลี่ยนปกติครับ เครื่องเดิมโรงงานน้ำมันล้วนครับ 91-95 ได้นะครับ ความร้อนนิ่งๆ วิ่งทางไกลได้สบาย ช่วงล่างดีเลี้ยวสุดไม่ดัง ภายในก็สวยสะอาดครับ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงครบทั้ง 4 บาน สีสันรอบคันก็เงางามครับประมาณสัก 75%ครับ มีริ้วรอยบ้างนะครับ ส่วนใหญ่เป็นตามกันชนหน้าหลังนะครับ แอร์เย็นสู้แดดสบายครับ ฟิล์มกรองแสงติดมาใหม่ โดยรวมแล้วก็พร้อมใช้ครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบ ภาษีปี 66 เลยครับ ใช้กันยาวๆกันปีหน้าครับคุ้มๆครับ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้ารถสวยๆให้ได้เลือกกันเป็นประจำทุกวันนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะครับ อันนี้ถ้าสนใจก็ไปดูตัวจริงทดลองขับกันได้ พิกัดดูรถแถวสายไหมนะครับ สายไหม-วัชรพล ติดต่อนัดหมายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปก่อนนะครับ จะได้ไม่คลาดกันนะครับ ถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปก็ได้ครับ หรือกดที่ลูกศรใต้คลิปก็ได้ เบอร์โทรรายละเอียดก็จะเด้งขึ้นมาครับ เผื่อท่านใดฟังรายละเอียดไม่ทันก็สามารถเปิดเข้าไปดูได้ครับ ตอนนี้เราก็รีวิวดูรถกันรอบๆก่อนนะครับ แม็กสวยยางดอกดีครับ บอดี้เดิมๆบางๆสวยๆ ภายในเบาะหนังครับก็มียับบ้างตามรูปนี่นะครับ เกียร์ออโต้หน้าต่างไฟฟ้าครับทั้ง 4 บาน ไฟส่องสว่างที่ประตูยังใช้ได้ครบนะครับ มีเครื่องเล่นเสียงจอสัมผัสให้ด้วย เบาะหนังหน้าหลังนะครับ สภาพสะอาดครับ ห้องเครื่องเดิมๆ เครื่อง VTEC นะครับตามนี้เลย ไม่มีรอยชนหนักนะครับ สนใจก็ไปดูตัวจริงทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนได้ครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ